สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะ ตอนนี้ต้าอยู่แถวโก้งโค้งนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวต้าจะไปรีวิวห้องพักที่ต้าพักตลอด สาม วัน สอง คืนที่หาดใหญ่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆก็คือเป็น homestay ของเพื่อนต้านั่นแหละ ก็คือชื่อว่าโก้งโค้ง homestay นะคะ ซึ่ง location ดีมาก มันใกล้กับที่ที่เราจะเดินทางมากในหาดใหญ่ในตัวเมืองเนี่ยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือห้องพักสบายมาก แล้วก็ห้องพักน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะคะของที่พักนี้ค่ะก็คือจะใกล้กับมินิบิ๊กซีนะคะสาขาโก้งโค้งนั่นเองค่ะซึ่งพอเราเห็นมินิบิ๊กซีนะคะเขาจะมีซอยเล็กๆเนาะให้เราเลี้ยวเข้ามาในซอยหรือว่าเดินเข้ามาในซอยนะคะก็จะเห็นนี่เลยจะเป็นป้ายนะคะชี้ไปที่โก้งโค้ง homestay นั่นเองค่ะซึ่งก็คืออยู่ใกล้มากๆเลยนะคะและที่สำคัญเลยคือซอยนี้ไม่เปี่ยวนะคะทุกคน
พอเดินจากตัวต้นซอยที่ต้าถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนาะเราก็จะมาถึงโก้งโค้ง homestay นะคะ เดินประมาณแบบ ยี่สิบเก้า ก็ถึงแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะเป็น feel เหมือนกับแบบมาพักบ้านญาติ พักบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนบรรยากาศสบายมาก จริงๆต้ามาอยู่แล้วคืนนึง แล้วก็เนี่ยได้มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่า ภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ สวยๆ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิ
สวัสดีค่ะ
ห้อง จริงๆมาอยู่แล้วนะคะ หนึ่งคืน แต่ว่าเราได้มารีวิวแล้วนะจ๊ะ วันรุ่งขึ้นนี่ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะแนะนำหน่อย มีอะไรบ้าง
แนะนำหน่อย ถ้าลองนะคะ
<laughs>
ขออธิบายมาอีกรอบ มันคือ share house ค่ะทุกคนเป็น homestay share house จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ
share house นะ โอเค
บันไดเยอะแต่เดินง่าย เดี๋ยวให้ให้ตาตารีวิวให้อีกทีนึง
ได้ จริงๆเดินขึ้นมาตอนแรกมองอย่างเงี้ยมันดูเหมือนสูงอะจริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากนะ มันเหมือนตัดทุกชั้นอะมันเลยแบบไม่ได้หอบมัน ไม่ได้เดินหอบอะ
มันแค่แบบเห็นโครงสร้างบ้านด้วยแหละ มันก็เลยดูแบบเฮ้ยเหนื่อยแน่เลยแต่
เออ จริงๆมัน feel เหมือนอยู่บ้านเลย คือเหมือน feel บันไดปกติมันไม่ได้สูงแบบไม่ใช่แบบขึ้นต้องขึ้นหลายชั้นเพื่อไปไปถึงห้องพักนะไม่ใช่มันก็วน
แล้วทุกคนดูขั้นพักบันไดโคตรเยอะแบบเยอะมาก
เออขั้นบันไดเยอะ
จริงๆ
มาถึงในโซน sharing area บ้างนะคะ ก็คืออันนี้จะโซนแบบ feel living room ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีกระจกอันเนี้ยกระจกเนี้ยขอภูมิใจนำเสนอนะคะ เพื่อนตาคือนางก็ทำเองฉีดเองนะคะ สวยมาก feel ดี ไอ วาย สุดนะคะ นางตั้งใจทำมาก ใครมาก็มาถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นค่ะ เขาก็จะมีน้ำบริการนะคะ แล้วก็ต่อไปจะมีขนมอีกมากมายเลยที่ถามเพื่อนนะคะทุกคนถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็จะมีโซนให้นั่งพักผ่อนนะคะ สมมติว่าใครเนี่ยกำลังเช็คเอาท์หรือว่าเช็คอินเนาะนั่งรอก่อนได้นะคะ จะเป็น resting area แล้วกันเนาะ แล้วก็เพื่อนก็จะมีแบบพวกขนมผลไม้มานะคะ บางวันแล้วแต่นะว่าแบบได้อะไรมาบ้างนะก็จะมาวางไว้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีเช่ามอไซค์ด้วย
อ่ะโอเค พอเดินเข้ามานะคะ โซนแรกเราก็จะมาเป็นห้องน้ำห้องน้ำล็อบบี้นี่ ก็คือแบบเออถ้าเรายังไม่ได้ขึ้นห้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องการทำธุระก็สามารถที่จะมาห้องนี้ได้นะคะ แล้วก็มีโซนเป็นโซนครัวแบบย่อมๆล้างจงล้างจานเผื่อแบบกินกาแฟอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นโซนพนักงานซักล้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นี่บันไดอย่างที่ต้าบอกนะ จริงๆอะมองบ้านเนี่ยเป็นมุมสูงใช่ไหมมันดูเมื่อยนะแต่จริงๆไม่เมื่อยเลยทุกคนนี่แป๊บเดียวถึงละ อันนี้โซนชั้นสองอ่ะ เพื่อนจะเรียกว่าเป็นเหมือนโซนที่ไว้พักผ่อนสมมติว่าใครอ่ะซื้อของมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็สามารถเอามาแช่ตู้เย็นโซนนี้ได้นะคะ มีที่นั่งทานอาหารนั่งพูดคุยกัน รวมไปถึงนี่ มีโซนไมโครเวฟ มีอันนี้อันนี้ก็คือแบบรวมในแพ็กเกจใช้ได้นะคะ ใช้บริการได้หมดเนาะเขาก็จะมีเตรียมไว้ให้น่ารักมาก นี่ โอนตรงโอวัลตินครบพร้อมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเผื่อใครอ่ะเออไม่รู้จะทานอะไรดีหรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็นี่สามารถสั่งได้นะคะ มีไข่กระทะเอ่ยมี breakfast ด้วยนะคะ ทุกอย่างเลยเนาะถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็นี่ สามารถล้างจงล้างจานเผื่อเราเอาอะไรมาเองเนาะเผื่อเราใส่ตู้เย็นเวฟได้อะไรได้เนาะนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปที่โซนห้องพักกัน ซึ่งต้าอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกห้องเนาะทุกคน เพราะว่ามันก็มีแขกเต็มเลยนะ เพราะว่า location นี้ดีมากๆ เดี๋ยวจะพาไปโซนที่เราพักกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่แป๊บเดียวถึงแล้ว ก็จะมีวิว ด้านล่างน่ารักมากทุกคนบ้านแบบ feel minimal นะคะ แล้วก็ มีที่สำคัญเลยคือ มี Wi-Fi ให้ด้วย นี่ มี Wi-Fi ให้นะคะ เดี๋ยวมาเข้าห้องพักกัน
และนี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศห้องพักของต้านะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีไดร์เป่าผม แชมพูสบู่อันนี้มีครบแล้วนะคะ ซึ่งเตียงเนี่ยจะเป็นขนาด สอง คนนอนเนาะแล้วก็สามารถเพิ่มเตียงเสริมได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนที่พักของต้านะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมาเที่ยวหาดใหญ่นะแล้วก็ต้องการพักใน location ที่ดีมากๆนะคะ หรือว่าใกล้ตลาดโก้งโค้ง ใกล้ลีการ์เด้นนะคะ แนะนำเลยที่นี่นะคะ เดี๋ยวต้าจะแปะช่องทางไว้ให้นะคะ สามารถติดต่อกับทางห้องพักได้เลยว่าราคาเป็นยังไงบ้าง มีวันไหนว่างบ้างนะคะ มีแผนอะไรยังไงต้องการความช่วยเหลือในแบบคำแนะนำต่างๆยังไงบ้างนะคะ ก็คือสามารถที่จะสอบถามไปได้เลยนะคะ แปะไปได้เลยทั้งช่องทางนี่มีทั้งเบอร์โทร Facebook นะคะ ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากคลิปเที่ยวคลิปต่างๆในช่อง tatar buapradith ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย